ตัวพ่อเล็ก สวัสดีครับมาวันนี้อยู่กันในเกม Tom and Jerry นะครับ
ครับผม
โตรู้จัก Tom and Jerry ปะ
รู้จักดีครับ
สมัยเด็กๆนะพ่อนะจำได้แม่นเลยว่ามีการ์ตูนที่ชื่นชอบอยู่อย่างหนึ่งก็นั่นคือ Tom and Jerry นี่แหละหนูตัวหนึ่งมีศัตรูคืออะไรครับคือแมวใช่ไหมแล้วแมวก็จะวิ่งไล่หนูแต่ว่าหนูตัวเนี้ยเจ้าเจอรี่ตัวนี้มันจะเก่งมากมันจะหาทาง อะไรเขาเรียกอะไรหาอาวุธยุทโธปกรณ์สามารถจัดการเจ้าแมวตัวนี้ได้ทุกครั้งเลยเจ้าแมวตัวนี้ก็คือทอมนะครับผม นี่เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าตอนนี้เขามีเกมมาใหม่นะครับเขาเรียก Tom and Jerry จะสนุกแค่ไหนนะอ๋อเดี๋ยวผมศึกษาวิธีการเล่นก่อนนะ เดี๋ยวว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะ ปึ๊บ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  หยิบชีสอ๋อเก็บชีส
โตแล้วเอา
ปึ๊บเกมนี้นะครับบอกไว้เลยว่า
สนุกมากเลย
สนุกมากนะครับมันจะเป็นเกมเกี่ยวกับ แมวไล่จับหนูนะแล้วมันสามารถเล่นได้กี่คนนะสิงโต
สี่คนครับ
4 คนแล้วก็มีแมวตัวหนึ่ง
เหมือน Dead by Daylight
เหมือน Dead by Daylight เลยแต่ว่าอันนี้มันจะออกในแนวน่ารักน่ารักหน่อยตัวละครของมันก็จะมีแมวกับหนูนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกอะไรต่างๆได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแต่ละอย่างมันจะเสียเวลานะ
มาครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเพื่อนก่อนดีกว่า
อ๋อเราเพิ่มเพื่อนก่อนตอนเนี้ย
เอ้ย
เล่นเหมือน Dead by Daylight เลยอ่ะ แต่อันนี้มันจะแนวน่ารักน่ารักก่อน Tom and Jerry อย่างที่บอกครับ
มันไม่เหมือนครับมันมีเลือดนะ Dead by Daylight
อ๋อมีเลือดน่ากลัวแต่อันนี้เหมาะสำหรับเด็ก
ต่อหน้า
เอาหน้าไหน
ก็คือเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เราเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับผม
เราจะมีรหัสของเรา
วิธีการเล่น Tom and Jerry ก็ง่ายๆนะครับแค่เอาชีสเนี่ยเก็บชีสมาแล้วก็ไปใส่ในรูในรังนะครับผมแล้วก็ หารูออกไปข้างนอกก็ชนะแล้ว ก็ส่วนทอมก็จะเป็นประมาณว่าไล่จับแมวแล้วก็ส่งเข้าจรวดส่งเข้าแท่นบูชาเนาะแล้วก็ส่งขึ้นจรวดแต่ว่าเพื่อนก็มาสามารถเข้ามาช่วยได้นะ
แกนดีกว่า
ตอนนี้ก็เรากำลังจะไอ้นี่อยู่
มันสแกนได้
โอ้มันสแกนแบบ QR code ได้ด้วยอ่ะไหนอ่ะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยได้เลยอ่ะสุดยอดอ่ะโอ้ยเพิ่มเพื่อนเลยครับผมยืนยัน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเล่นเป็นเจอรี่นะครับผมหนูที่น่ารักน่ารักนะเอาไปเลยไปเลยอุ้ยมีโหมดจัดอันดับด้วยอ่ะเนี่ยโหมดจัดอันดับอ่ะเห็นไหมแต่ว่าต้องเลเวล12ไปก่อนนะครับถึงจะเข้าได้นะครับอันนี้เราไปแบบคลาสสิกก่อนนะครับ
ยอมรับ
นี่ตอนนี้น้องสิงโตชวนมาแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ ผมแต่ก่อนจะเล่นเกมนี้มันมีระบบทดสอบไปแล้วนะว่าเล่นยังไงเนาะมาแล้วลุยเลย
มาเร็ว
ตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ โอ้ยแล้ว
มีตัวละครด้วยครับ
มีตัวละครด้วยนี่มีปีกไก่มีกี่ตัว
แต่ละตัวละคร skill ไม่เหมือนกัน
อ๋อเฮ้ยแต่ทอมตัวนี้น่ารักอ่ะ มีอาวุธด้วยมีค้อนยักษ์อ๋อยังไม่ปลดล็อกนกหวีด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมลองเล่นนะ มันก็เหมือนเกม เขาเรียกอะไรอะทั่วๆไปเนาะที่เปลี่ยนตัวละครได้นะครับ เฮ้ยได้เป็นเจ้าชายดีกว่า
กดเริ่ม
เฮ้ยมี skin ด้วยอ่ะโอ
skin มันก็คือเหมือนแบบโปรไฟล์
้ นี่เป็นเจ้าชาย
เลย
เฮ้ยสุดยอดของสิงโตไปไหนเป็นนักสืบเหรอ
ครับผม ตื้อตื้อตื้อ
ตื้อตื้อตื้อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ครับ skin ก็คือเหมือนเป็นโปรไฟล์
อ๋อ เฮ้ยตัวแมวตัวนี้น่ารักนะทอมตัวนี้ในเวอร์ชั่นเก่านะ ในเวอร์ชั่นที่แบบ ก่อนที่มันจะปิดตัวไปเนาะ อุ้ยมีเด่นสุดด้วยโอ้โหนักสืบเจอรี่เด่นสุดโอ้
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่
โหมีงี้ด้วยเอา
Welcome to
ผม
ไม่ใช่เห รอ
Tom and Jerry Chase.
ไป
อันนี้เรา มันก็จะมีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมพอรู้ยัง
ยังไม่รู้
ไปเลย
ผมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
ไปหาชีทครับ
ควบคุม
กดคอมพิวเตอร์ไปหาชีท
The cat is on site.
ไปแล้วกดคอมพิวเตอร์ไปหาชีตก่อนนะไปดูก่อนใช่ไหมว่าชีตอยู่ไหนอ๋อนี่มีหลายอย่าง
ใช่แล้วมันก็ mark ได้ว่าอยู่นี่มันอยู่นี่
ไหน ตอน นี้ทอมยังไม่
Come chase me if you dare, kitty.
เดินใช่ไหม หรือทอมเดินยัง
ทอมอยู่นี่ครับทอมไม่ใช่ทอมดิ
นะครับ
ตัวอะไรอะ
เอ้ย ทอมถูกแล้ว
มันตามผมอยู่
อ๋อไหนผมยังไม่เห็นเลย
มันอยู่ตรงหลังบ้าน
ตอนนี้ผมจะไปหาไอ้นี่ก่อนนะครับชีตก่อน
ชีสอยู่ข้างล่าง
ชีตอยู่ข้างล่างเหรออยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน
มันหลงมันหลงมันหลง ชีสอยู่ข้างล่างครับ
ผมว่าแรกๆก็ยังงงๆกันอยู่นะครับตอนนี้ไม่มีชีตนะครับ อันนี้เราอยู่ในคอมพิวเตอร์นะยังไม่ได้ออกมาข้างนอกนะ
ไปถึงเลยมันอยู่นี่
มันเอ้ยลง
Move out and grab the cheese.
เอาแล้วเริ่มแล้วของจริงแล้ว กูดิงกูดิงไปยังโต
วุ้ยล่องหนได้
ห้องอาหารห้องอเนกประสงค์
ผมไป
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
ห้องอเนกประสงค์ก่อน
ผมไปหาหนูผมไปหาชีสแล้วครับ
ห้องครัวห้องใต้หลังคา ไม่ดีไม่จับไม่ได้
โอ้ยโยนแตกด้วย ตอนนี้หนูอยู่แมวอยู่ไหนอะ
มันมี skill โอ้โหเท่มาก
อ๋อแต่เราสามารถมองเห็นแมวได้นะ เฮ้ยอะไรอะโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งตกใจตกใจเดี๋ยวผมไปหาชีสก่อน
เพื่อนกำลังโดนอยู่
ไหนอะโดนยังไงจะเห็นได้ไง
เพื่อนโดน ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้เพื่อนกำลัง
เดี๋ยวลงไปช่วย
ไป ล่องหนวิ่ง
ผมไปช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยเจอชีสแล้วโอ๊ยตกใจอะไรเนี่ย
นี่มันอยู่นี่
ไหน เก็บชีส เอาช่วยกันดันช่วยกันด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 ันช่วยดันกันดิดันกันดิสิงโตดันดัน
โอ้น่ารักมาก
เรียบร้อยอย่างน่ารักเลย
อยู่นี่หนึ่งตัว
ไหน เก็บแก้วไว้ก่อนเผื่อขว้างโดน
ระเบิดเวลา
ระเบิดเวลา ขว้างโดนนี่แน่โดนด้วย ไปเร็ว
หลอกคน
มาดิ เฮ้ย มาดิ โอ้จุกมันเลยเนี่ยจุกมันเลย อันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย อันนี้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ไว้ทำอะไร
ครับแป๊บนึง
ดื่มนมอ๋อมีดื่มนมด้วย
มันเพิ่มเลือด
โอ้โหทำไมเร็วขึ้นวู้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 ดื้อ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 ผมไปหาชีสกันดีกว่า เห็น แล้วผมเห็น โอ้ยนี่ไงแท่นบูชายันสามารถทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ โอ้ถ้ากินนมเราจะวิ่งเร็วขึ้นครับนี่
กินอาหารแล้วมันเพิ่มเลือด
กินอาหารเพิ่มเลือดเหรอไหนลองสิ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหมีแค่ฟันด้วยอ่ะสุดยอด เฮ้ยเรายังไม่เจอชีสอีกอันเลยเนี่ย
ไง
A teammate has pushed a wedge of cheese.
โอ้ยโอ้
ผมไปหาชีสอีกอันนึงก่อน เฮ้ยเจอแมวแล้วเจอแมวแล้วแมวอยู่นี่
ดันอยู่ดันชีสอยู่
กำลังไปหากำลังไปหา
Teammate has pushed a wedge of cheese.
กำลังไปหา เอาไม่ใช่ตัวนั้นเหรอสีฟ้าข้างล่างเหรอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป หมดยัง
เดี๋ยวล่องหน
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
วู้ อันนี้เป็นบาเรียนะครับ
วายมันมาแล้ว
มันมาอยู่ไหนอะเอาวายมันมาแล้วมันมองไม่เห็นเราหรอก เฮ้ยน่ารักมากเลยไม่จับไม่โดนหรอกจับผมไม่โดนหรอกผมเก่งผมจุ๊กเก่ง ผมไม่ช่วยผมไม่ช่วยปิดประตูก่อนประตูใส่หน้า ปิดประตูหน้าไม่แน่ปิดประตูหน้าเฮ้ยปิดผิดปิดประตูหน้า
ปาดีปาดี
ไปหลบ
เฮ้
ยเห็นชีสแล้วเห็นชีสแล้ว เพื่อนเอาชีสไปแล้วเพื่อนเอาชีสไปแล้ว
ปาดหน้าไปดอกนี้ เจ็บ
ปาดไอ้ดอกดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปาดดอกดิ
Teammate
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่ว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 ย
A teammate
อยู่ไหนอยู่ไหน
has been tied to a rocket.
มันแยกร่างได้
ยิงดิ เรียบร้อยช่วยแล้ว
วายวายวายตายแล้ว
ปาดหน้าไปดิ
วุบลงรถโอ้ย
เฮ้ยเพื่อนไปไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเหรออยู่ข้างล่าง ไปช่วยข้างล่างก่อนช่วยข้างล่างก่อน ฮึบ มาช่วยแล้ว
ตัว
ดัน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 
ว้าว
ดัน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 
จะตายแล้ว
ดัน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 เร็วเร็วโตมช่วยดันดิใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยหลบปึ๊บ ยิงแล้ว ยิงอัดหน้าไปดิเฮ้ยโอ้โห ระเบิดสุดยอด
อ๋อมันมีทางหลบหนี
มาดิ มันมีอะไรนะ
ทางหลบหนี
มาดิ เฮ้ยอ๋อมันมีเลือดลดด้วยนะถ้าเกิดเราใช้งานมากๆอ่ะ
เนี่ยทางหลบหนีอยู่นี่ โอ้โหล่องหนดีโอ้
โอ้ยโดนไอ้นี่ไม่ได้ด้วยนะ กินก่อนกินก่อนขอกินก่อนเพิ่มพลังก่อน
ปีนบันไดปีนบันได
เต็ม โอ
อ้าว้
คืออะไรอ่ะ
โดนระเบิด
โดนระเบิดอ๋อ
A teammate has been caught.
อุ้ยล้มเลย Help me Help me
นี่แน่ ไหนอยู่ไหนตัวล้มอยู่ไหน
โอ้ยได้แล้ว
A teammate has been tied to a rocket.
ว้ายมันมาแล้วมันมาแล้ว
ผมจะกินนมทำไมวะเนี่ย เฮ้ยผมเกาะอะไรเนี่ย
นี่แตกอุ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
A teammate has
เฮ้ยเพื่อนออกไปแล้วเอ้าเพื่อนออกไปแล้วเอ้า
แตกแล้วแตกแล้วออกได้เลย
เฮ้ยสนุกเหมือนกันเกมนี้แต่ว่าเราเสียเพื่อนไปคนนึงอ่ะผมช่วยไม่ทันผมมัวแต่
ดื้อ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 
หาทางออกเนาะ
คะแนนเกือบเยอะสุดแล้วอ่ะ
เออ
ทำไมคะแนนผมน้อยจังเลยอ่ะ
อ้าวคุณไม่กินคุณไม่ขว้างอ่ะโอ้ยคะแนนผมเยอะสุดนะดูดิ
ตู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 
อ๋อไม่ใช่เพื่อนอีกคนนึงเยอะสุด MVP
เอาอีกทีหนึ่งไหม ทีหนึ่งนะมาเลยกดเลย
เราขอเล่นทีกับที่ทีม ขออีกทีเฮ้ยสนุกเหมือนกัน เป็นเกมน่ารักน่ารักนะ สามารถเอาไปเล่นได้แต่ถ้าเป็นแบบว่า
เร็ว
เป็นแบบว่าจัดอันดับแล้วไม่แน่ใจนะมันจะยากเปล่าเนาะ
ใช่เพราะเนี่ย ผมว่าสังเกตว่าคนมัน
โอ้ยนี่แมวดำว่ะ
เขาจะอ่อนๆหน่อย
นี่แมวดำอ่ะเฮ้ยผมใช้ skin เดิมเลยผมใช้ skin เดิมเลยเพราะว่ามันเป็น default ของมัน คอมได้ไหมเราไปได้เลยใช่ปะ เราไปได้เลยนะ
ไม่ได้ไปไม่ได้เลยต้องเข้าคอมหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าพ่ออยากไปก็ตามสบาย
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปเลยดีกว่าเพราะว่าไม่เสียเวลา เด่นที่สุดใครเนี่ย
ใครไม่รู้แต่เป็นผู้หญิง
อ๋อคนใหม่เป็นผู้ หญิง
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เป็นหนูตัวเมีย
ไม่ยังไปไม่ได้ครับบางทียังล็อกอยู่
อ๋อเริ่มสอดแนมก่อน คุณไม่ต้องสอดแนมได้ก่อนนะโหถือว่า เป็นอะไรที่ดีนะ
A cat is on site.
โอ้แต่ด่านมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ย นี่มีไมโครเวฟนะ สิงโตสีอะไรอ่ะ
ม่วงครับ
สีม่วงโอเค เราสามารถ mark ชีตได้ใช่ไหม
ใช่
ผมยังไม่เจอชีตนะ ข้างบนเคลียร์ไม่
Come chase me if you dare, kitty.
มีชีตข้างบน ข้างบนไม่มีชีต
นี่มีชีสอยู่ กดไงอ่ะ ตรงนี้มีชีสครับ
ตรงไหน โอเค อันนี้มีชีสโอ้ยตกน้ำ
Help me!
ใครร้องขอความช่วยเหลือเนี่ย
Oh, help me!
ใครร้องความช่วยเหลือเนี่ย
นี่ครับมันอยู่นี่บอกเฉยๆ
Retreat! Save your strength! Move out and grab the cheese.
โอเคหมดเวลาแล้วทีนี้เราเริ่มกันแล้วนะครับ เฮ้ยผมมีค้อน ค้อนทุบหัวเลยนี่ ไปเลย
โอ้โหเปิดมาก็โดนกับดักหนู วายสวยแล้วครับสวยแล้วครับวาย
เดี๋ยวผมไปช่วยนะคุณน้องทุกคนนะ ผมไปขนชีสก่อนตอนนี้เอ้า เฮ้ยแมวดำน่าจะโหดอยู่นะ
เปิด
กินก่อนดีกว่า ใครจะทำอะไรไม่รู้ผมกินแค่ฟันครับผมเว้ยวิ่งแล้ว เปิดไมโครเวฟไปเลย ไหนชีสอยู่ไหนอะ
ชีสอยู่นี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ฮึบ รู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  ยังไง วางไว้ครับดันเอา ดัน มาช่วยดันหน่อย มามันลงไม่ได้มันลงไม่ได้มันลงไม่ได้มันยังลงไม่เก่งเฮ้ยหลบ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  เฮ้ยพลังรถเยอะเลยอะ เฮ้ยพลังรถเยอะเลยอะ
โอ้ยเอาตกตก
มาดิโอ้ โอ้ยร้อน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  ร้อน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  กิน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 เพิ่มพลังเพิ่มพลังเพิ่มพลัง เต็ม ดันต่อ เอากดพิษ คือมันยังไม่คล่องมือนะ
วายมันอยู่ดีวาย
คล่องมือแล้วเราจะเก่งขึ้นเอาช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย
วายวาย เวลา
เรียบร้อย
Wedge of cheese.
กำลังไปกำลังไป
วายวายตายแล้ววายช่วยด้วย
เดือเดือเดือ
วายบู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 
กำลังไปกำลังไป
Pushed a wedge of cheese through.
อะไรอ่ะ โอ้ย
ระเบิดเวลา
เฮ้ยหลบร้อน ฮึบ โอ้ย ยังไงช่วยชีสช่วยชีสดัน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 
วาย
เฮ้ยหลบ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 ติดตัวนะ
วายวายโอ้ยเร็วโอ้ยเร็ว
นี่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 ควางไข่
วายมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ดัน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 โอ้ยน่ารักมากดัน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 ดัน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  ฮึบเรียบร้อย
Wedge of cheese through.
เหลือชีสข้างบนอีกอันนึงโอเค
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เฮ้ยมีมุดท่อด้วยอ่ะไปโผล่ไหนวะเนี่ย โผล่ไหนวะเนี่ยโอ้โผล่ล่างตายแล้ว เดี๋ยวนะขึ้นไปก่อนดิ
กระโดดสูงมาก
ฮึบ เฮ้ยขึ้นยังไงวะเนี่ย อ๋อมีทางขึ้น เฮ้ยขึ้นยังไงอะ
ระเบิดเวลาระเบิดเวลามาเร็ว
ขึ้นยังไงเอาขึ้นตรงนี้
อย่าเพิ่งกดเออ
ชีสอยู่ไหนชีสอยู่ไหนไปช่วยชีสกัน เฮ้ยหล่นอีก
ไปเร็วจ้า
คือมันยังไม่คล่องมือ
ไปแล้วจ้า
เลยแบบว่า
The wall cat has appeared.
เอาเจาะรูรูอยู่ไหนทีนี้เรียบร้อยแล้ว หารูเหรออ๋อรูอยู่ตรงนู้น
อาจจะวางไว้ให้นะ
A teammate.
เค้กก่อนเค้กเพิ่มพลังก่อน
ดูอยู่นี่ครับ
A teammate has been tied to a
ผมเห็นแล้ว ไปแล้ว
rocket.
เอาไม่ได้กินโถ่เอ้ยเดี๋ยวขอกินเค้กเพิ่มพลังก่อน
Rescued from a rocket.
เรียบร้อยตึ๊ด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 
เอา
ผมทุบเองทุบดิทุบ
ไม่แน่ปลา
นี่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 ผมชอบตอนปลามากเลยมึนดิมึนดิทุบทุบดิ
Teammate has been caught.
โอ้เรียบร้อยเฮ้ย
ทุบดิ
เฮ้ยเพื่อนยังไม่รอดเพื่อนยังไม่รอด
A
เฮ้ยเพื่อนไม่รอดเพื่อนไม่รอด
Tied to a rocket.
ช่วยช่วยช่วย ช่วย
A teammate has been rescued from a rocket.
บอกไว้เลยถ้าใครเล่นทอมจะยากหน่อยเนาะเพราะว่าการจับมันยากอะแต่เจอรี่เรื่องสี่ตัวเรื่องหนูสี่ตัว
โอ้ย MVP อ่ะ
ยาก อ่ะลองไปเล่นกันดูได้ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ
บายสวัสดีครับ
บาย สนุกดีสนุกดี